อันนี้ที่บ้านรู้ยังครับ
ยัง
ลาอืม
เรื่อยแล้วก็ไม่ได้คิดอะไรนะคะ ก็เลยกินไปกินมาเอ้า เหมือนเม็ดอะไรกลมๆมันอยู่ในปากอย่างเงี้ย
มันมาติดมาจากอะไรครับ
จากหอยหวานในหอยหวานเลยอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ไปซื้อมาทานหรือว่าไปทานที่ร้าน
เพิ่งซื้อมาทานครั้งแรกนะคะ
ครับ
ในที่ตลาดอย่างเงี้ยก็ซื้อมาต้มกินกันเอง
อืม
ใช่ค่ะ
ครับ ไปซื้อมาจากที่ไหนฮะ
ตลาดไนท์ค่ะบ้านบึง
อ๋อเป็นร้านไปเพิ่งเคยมาซื้อมากินครั้งแรกเลยมั้ยครับช่วงไง
ใช่ค่ะเพิ่งซื้อมาเพื่อนซื้อเพื่อนเป็นคนซื้อแต่เราเป็นคนแบบกินกันสังสรรค์กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะ
พี่มีความ คิดว่ามันน่าเป็นไปได้ไหมครับพี่
ก็เห็นข่าวออกก็คล้ายๆคล้ายๆกันนะคะแล้วก็เลยแบบว่าลองดูค่ะก็คิดว่าอาจจะใช่เพราะว่ามันอยู่ในหอยจริงๆอะค่ะเพราะเราเป็นคนแบบนี่เองทานเองอะค่ะ
อืม อืมแต่ตอนที่ลงในโซเชียล ลงเอาไว้มันลืม คือมือของพี่เองใช่ไหม
ค่ะ
อ่า
แบบคิดไปเองหรือเปล่าแบบ
อืม
ข่าวกำลังมาแรงก็ลองพิสูจน์ดูมันมีหลายกรณีหลายคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับ แต่หลักๆเลยคือต้องการพิสูจน์ว่างั้น
ค่ะ
ครับถ้าใช่ก็คือ
ก็ดีใจ
ก็ดีใจแต่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรไม่เสียหายอะไร
ค่ะ ค่ะ
อ่า เราเห็นอยู่มันอยู่ใน กระพุ้งปากเรากระพุ้งในปากเรา
ค่ะ
เอาออกมาตรวจสอบ
ใช่ค่ะเพราะว่าตัวเองก็ทำงานเป็นตำแหน่ง
ครับ
QC เป็นพนักงาน
อ่า
QC ตรวจสอบ ก็เลยแบบสงสัยหนักเลยว่ามันใช่หรือไม่ใช่อะค่ะ
อ่าอ่าอ่า ครับ ก็เลยมีการหาข้อมูลเบื้องต้นด้วย
ใช่ค่ะ เพราะเป็นคนขี้สงสัย
เราเห็นข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้มาเยอะ
<laughs> ค่ะ
นะ จากเท่าที่พี่ไปดูจากข้อมูลในอินเทอร์เน็ต ทางโซเชียลต่างๆเห็นว่ามันเป็นมุกเมโลจริง
ค่ะ ก็อยากจะให้คนผู้เชี่ยวชาญนะคะแบบตรวจสอบอะค่ะว่าเป็นจริงหรือเปล่าถ้าจริงก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าที่ไหนเขารับซื้อหรือว่าขายอะค่ะเพราะที่เห็นมาก็ยังไม่ค่อยมีคนแบบว่าตรงนู้นค่ะรับซื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืม อืมครับ
ยังไงก็ขอบคุณนะคะ
ครับครับครับ ก็ต้องเดินทางไปพิสูจน์ถึงกรุงเทพก็ต้องไปเนาะ
ค่ะ
เพื่อคลายข้อสงสัยแล้วถ้าเกิดว่าได้คำตอบแล้วก็สบายใจเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ ครับครับ